สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ฮือฮา น้องเวฟ เปิดตัวแฟนสาวรุ่นใหญ่ คนใหม่ หลังเลิก พี่พรคู่รักต่างวัย ต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาฮือฮา น้องเวฟ ไม่โสดแล้ว เปิดตัวแฟนสาวรุ่นใหญ่คนใหม่ หลังเลิก พี่พรคู่รักต่างวัย ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เป็นอีกคู่ที่เหล่าบรรดาชาวโซเชียลนั้นให้ความสนใจสำหรับคู่รักต่างวัย ที่โด่งดังโลกออนไลน์ โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจาก TikTok สำหรับน้องเวฟ และพี่พร ซึ่งคู่รักคู่นี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียล เนื่องจากมีอายุห่างกันมากถึง 40 ปี และในเวลาต่อมาก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเสียดาย เมื่อน้องเวฟนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอประกาศสถานะว่าเลิกกันแล้ว และล่าสุดก็ทำเอาฮือฮา น้องเวฟ ไม่โสดแล้ว เปิดตัวแฟนสาวรุ่นใหญ่คนใหม่ หลังเลิก พี่พรคู่รักต่างวัย ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น โดยงานนี้น้องเวฟก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเปิดโฉมหน้าแฟนคนใหม่ พร้อมระบุข้อความว่า อีก 19 วันก็ได้เจอกันแล้ว น้องเวฟเองครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถามว่า แฟนใหม่เหรอคะพี่พรละ ขอโทษที่ถามตกข่าวจริงๆ ไม่รู้อะไรเลย หลังจากนั้นน้องเวฟก็เข้ามาตอบกลับว่า ใช่งาบ เลิกกันมา 7 เดือนแล้ววกรับ ในขณะที่ชาวเน็ตคนอื่นๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์อีกว่า ยินดีกับพี่พรด้วยนะ ได้มีชีวิตใหม่ ป้าโถบ่ธรรมดาหมอนี้ ยินดีกับรักใหม่ เล่นรุ่นนี้เลยอ๋อ ขณะที่ตอนนี้คนเข้าชมคลิปวิดีโอดังกล่าว เกือบจะทะลุ 1 ล้านวิวแล้วอีกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ